ทำจากวัสดุธรรมชาติและวัสดุเหลือใช้ รางวัลชมเชยมีสามรางวัล รางวัลละ ห้าพัน บาท รางวัลชมเชยลำดับที่หนึ่งได้แก่ หุ่นปลาเสือสุมาตา ส่งเข้าประกวดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลโพทะเลครับ ขอเชิญผู้แทนจากองค์การบริหารส่วนตำบลโพทะเลครับ รางวัลชมเชยลำดับที่สองได้แก่หุ่นปลากะแหทอง ส่งเข้าประกวดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลคอสายครับ ขอเชิญผู้แทนครับ ตรงนี้นะครับในส่วนของรางวัลชมเชยนะครับ เงินรางวัล ห้าพัน บาทนะครับ ประเภทหุ่นปลาที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ หรือวัสดุเหลือใช้นะครับ เป็นรางวัลชมเชยนะครับ มีทั้งหมด สาม รางวัล ตอนนี้ประกาศไปแล้ว สอง รางวัลนะครับ
ค่ะก็สวยงามนะคะ เพราะว่าหนูก็แอบไปดูมาเหมือนกันนะคะ
จากองค์การบริหารส่วนตำบลคอทรายนะครับ หุ่นปลากระแหทองนะครับ และรางวัลชมเชยลำดับที่สามอีกหนึ่งรางวัลนะครับ ได้แก่หุ่นปลากระดีมุกนะครับ ส่งเข้าประกวดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลท่างามครับ เป็นรางวัลชมเชยทั้งสามรางวัลนะครับ ในส่วนของประเภทหุ่นปลาที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ และวัสดุเหลือใช้หรือวัสดุเหลือใช้นะครับ ได้รับเงินรางวัล ห้าพัน บาทนะครับขอเชิญผู้แทนจากอบตท่างามนะครับ อบตท่างามไม่มาขอเชิญผู้แทนจากสำนักงานท้องถิ่นจังหวัดนะครับเป็นผู้รับมอบแทนนะครับ ต่อไปนะครับจะประกาศผลรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ประเภทหุ่นปลาที่ทำจากวัสดุธรรมชาติหรือวัสดุเหลือใช้นะครับ จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ หุ่นปลานวลจันเทศนะครับส่งเข้าประกวดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อครับขอเชิญผู้แทนจากอบตบ้านหม้อครับ
ค่ะยินดีด้วยนะคะ
วันนี้ทุกท่านทุกอบตไม่รู้เลยนะครับว่าท่านได้รางวัลเพราะเรายังไม่ได้บอก
ใช่ค่ะ มารู้กันหน้าเวทีเลยค่ะ
ใครเลยนะครับ รู้กันสดๆหน้าเวทีเลยนะครับ เป็นการเซอร์ไพรส์ครับ
ถูกต้องค่ะ
นี่นะครับในส่วนของรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับประเภทวัสดุเหลือใช้นะครับ จากอบตบ้านหม้อนะครับ ได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทครับ ต่อไปจะเป็นการประกาศผลรางวัลนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภท หุ่นปลาที่ทำจากวัสดุธรรมชาติหรือวัสดุเหลือใช้นะครับ ได้แก่หุ่นปลาตะเพียนทองนะครับส่งเข้าประกวดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลโพกรวมนะครับจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ขอเชิญผู้แทนจากอบตโพกรวมนะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลชนะเลิศนะครับ
ค่ะ รางวัลชนะเลิศค่ะ
ตื่นเต้นกันไหมครับ
ตื่น แค่ดิฉันดูก็ตื่นเต้นแล้วค่ะ จริงๆสวยทุกที่สวยมากๆเลยนะคะทุกๆรางวัลเลยนะคะ
วันนี้ท่านนายกมาเองเลยนะครับขอบคุณครับ และลำดับต่อไปนะครับจะประกาศผลรางวัลชนะเลิศประเภทหุ่นปลาที่ทำจากวัสดุธรรมชาติหรือวัสดุเหลือใช้ รางวัลชนะเลิศได้แก่ หุ่นปลากัดสองหางสีทองส่งเข้าประกวดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำตาลครับจะได้รับเงินรางวัล สองหมื่นห้าพัน บาทครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ขอเชิญท่านนายกศรีไทยสิริสุขนะครับ
โอ้โหกองเชียร์มาเยอะมาก
ได้ข่าววันนี้วันเกิดด้วยไหมครับ
เป็นของขวัญวันเกิดใช่ไหมคะ
เป็นของขวัญวันเกิดใช่ไหมครับ แต่งตัวสวยเหมือนหุ่นปลาเลยนะครับหุ่นปลาก็สวยจริงๆนายกก็สวยจริงๆ
โอ้สวยมากๆเลยค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
แต่งตัวก็สวยจริงๆอันนี้นายกที่สวยที่สุดนายกสาวที่สวยที่สุดในอินบุรีเลยนะ
วันนี้เป็นวันเกิดด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้สวยสุดในอินบุรีเลยนะครับเนี่ย นายกหญิงคน
ในอินบุรีค่ะ ขอบวันนี้กองเชียร์มาเยอะเหมือนกันนะคะ
ไหนขอเสียงกองเชียร์จากอบตน้ำตาลหน่อยครับ
ขอเสียงกองเชียร์ โอ้โห สุดยอดมาก
เป็นไงครับโอ้โหวันนี้แต่งตัวสวยด้วย ประเภทแรกนะครับ
เขาเรียกว่าออร่าคนมงค่ะ
หกรางวัลประเภทแรกเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
รับรับรับรางวัลแล้วอยู่ด้านบนเวทีก่อนนะครับ รอถ่ายภาพรวมพร้อมๆกันนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการประกาศผลรางวัลประเภทหุ่นปลาเสมือนจริงนะครับ เป็นรางวัลชมเชยห้ารางวัล รางวัลละ ห้าพัน บาทนะครับ รางวัลชมเชยลำดับแรกนะครับ ได้แก่หุ่นปลาหมู ข้างลายนะครับ ส่งเข้าประกวดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้ามครับ จะได้รับเงินรางวัล ห้าพัน บาทครับ ขอผู้แทนจากอบตท่าข้ามครับ
ค่ะ
แต่ละแต่ละตัวนะครับในส่วนของหุ่นปลาสวยทุกตัวนะครับ
สวยทุกตัวค่ะ เขาเรียกว่าไม่ยอมแพ้กันเลยค่ะ
คณะกรรมการ คณะกรรมการบอกว่าตัดสินยากมาก ยากจริงๆ
คณะกรรมการประชุมกันถึงสองรอบเลยนะคะ
แต่บอกแล้ววันนี้ แต่ในการตัดสินบอกแล้วว่าการเกณฑ์การแข่งขันบอกไม่ได้เป็นการแข่งขันอันดุเดือดแต่เป็นการสร้างความสามัคคีสร้างความร่วมมือร่วมใจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในการผลักดันให้งานนี้เกิดขึ้นนะครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นรางวัลชมเชยลำดับที่สองนะครับประเภทหุ่นปลาเสมือนจริงได้แก่หุ่นปลาหมอตาลนะครับส่งเข้าประกวดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลไม้ดัด
ค่ะ ค่ะ
ขอเชิญผู้แทนนะครับจากอบตไม้ดัดขึ้นมารับรางวัลนะครับจะได้รับรางวัล
ค่ะ
ห้าพัน บาทนะครับ ประเภทหุ่นปลาเสมือนจริงมีรางวัลชมเชยทั้งหมดห้ารางวัลนะครับน้องนุ้ยครับได้รางวัลละ
โอ้โห
ห้าพัน บาทเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องบอกเลยว่าตัดสินยากมากๆนะคะ เพราะว่าสวยมากๆจริงๆนะคะ
โอ้นี่ท่านนายกมาเองเลยนะครับ ทิ้งร้านหมูกระทะเลยใช่ไหมครับ ไม่ได้โฆษณานะครับหมูกระทะบ้านกำนันครับบางระจัน พูดขนาดนี้แล้วจำพิธีกรไว้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับรางวัลชมเชยลำดับที่สามนะครับประเภทหุ่นปลาเสมือนจริงได้แก่หุ่นปลาแค้นะครับส่งเข้าประกวดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลโพสังโฆครับขอเชิญผู้แทนจากอบตโพสังโฆนะครับขึ้นรับรางวัลด้านบนเวที จำนวน ห้าพัน บาทนะครับ ต่อไปนะครับรางวัลชมเชยลำดับที่สี่นะครับประเภทปลาเสมือนจริงได้แก่หุ่นปลาชะโดนะครับส่งเข้าประกวดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลค่ายบางระจันครับได้รับเงินรางวัล ห้าพัน บาทขอเชิญผู้แทนจากอบตค่ายบางระจันครับ และรางวัลชมเชยอีกหนึ่งรางวัลนะครับก็ได้แก่หุ่นปลากัดนะครับส่งเข้าประกวดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลสะแจงนะครับขอเชิญผู้แทนจากอบตสะแจงนะครับรับเงินรางวัล ห้าพัน บาทครับ เหมือนกับว่าผมเห็นท่านนายกมาด้วยนะครับอบตสะแจง ส่งผู้แทนมานะครับขอเชิญด้านบนเวทีครับ ต่อไปนะครับจะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับ ประเภทหุ่นปลาเสมือนจริงนะครับได้แก่หุ่นปลาช่อนส่งเข้าประกวดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ลานะครับจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทขอเชิญผู้แทนอบตแม่ลานะครับ รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับประเภทหุ่นปลาเสมือนจริงครับ ลำดับต่อไปจะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทหุ่นปลาเสมือนจริง ได้แก่ หุ่นปลากระดีมุกส่งเข้าประกวดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลโพปัจจักนะครับจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขอเชิญผู้แทนนะครับโอ้นี่ท่านนายกมาเองเลยนะครับ เชิญด้านบนเวทีเลยครับ ยังเหลืออีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลชนะเลิศ
รางวัลชนะเลิศค่ะ
เงินรางวัลจำนวน สองหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนายกที่สวยเช่นกันนะครับในท่าช้าง อีกท่านหนึ่งนะครับท่านข่าวก็มาสวยทั้งนั้นนะครับ
สวยทุกคนค่ะ
สวยทุกคนครับ และรางวัลชนะเลิศประเภทหุ่นปลาเสมือนจริงในค่ำคืนวันนี้นะครับได้แก่ หุ่นปลานิลจิรดาส่งเข้าประกวดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลพักทันนะครับ ได้รับเงินรางวัล สองหมื่นห้าพัน บาทขอเชิญผู้แทนครับ อบต.พักทันนะครับ เงินรางวัล สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับได้ข่าวว่าเลี้ยงไปแล้ว สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ
โอ้โห มีกองเชียร์มาหน้าเวทีด้วยนะคะ โอ้โห มีกองเชียร์มาด้วย
ได้ข่าวว่านายกเลี้ยงลูกน้องไปแล้ว สามหมื่นเจ็ดพัน ได้เงินรางวัลไป สองหมื่นห้าพัน แต่เป็นการเขาเรียกว่าสร้างความสามัคคีในองค์กร
ใช่ค่ะ
นี่นะครับจากอบต.พักทันนะครับกับรางวัลชนะเลิศประเภทหุ่นปลาเสมือนจริง จะได้รับเงินรางวัล สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ และอีกหนึ่งประเภทนะครับเป็นประเภทหุ่นปลาโคมไฟและแฟนซี มีรางวัลชมเชยหนึ่งรางวัล
ค่ะ
รางวัลละ ห้าพัน บาทนะครับ จะขอประกาศในส่วนของรางวัลชมเชยนะครับซึ่งมีหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับ รางวัลชมเชยประเภทหุ่นปลาโคมไฟและแฟนซี ได้แก่หุ่นปลาช่อนส่งเข้าประกวดโดยเทศบาลตำบลพรหมบุรีครับ ขอเชิญผู้แทน รับรางวัลด้านบนเวทีครับ ได้รับเงินรางวัล ห้าพัน บาทนะครับ เทศบาลตำบลพรหมบุรีครับ หุ่นปลาช่อนนะครับกับรางวัลชมเชยจากเทศบาลตำบลพรหมบุรีนะครับ
ค่ะ
ได้รับเงินรางวัล ห้าพัน บาทนะครับน้องมุ้ยครับ
ใช่ค่ะ
ต่อไปนะครับ
ค่ะ รางวัลถัดไปนะคะ
เป็น เป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองประเภทหุ่นปลาโคมไฟและแฟนซีได้แก่หุ่นปลากัดนะครับส่งเข้าประกวดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลหัวไผ่นะครับจะได้รับเงินรางวัลจำนวน หนึ่งหมื่น บาทครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ขอเชิญผู้แทนจากอบต.หัวไผ่นะครับ รับรางวัลด้านบนเวทีครับ โอ้นี่ท่านนายกมาเองนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับกรรมการบอกแล้วว่าหนักใจมาก
ค่ะ หนักใจค่ะ
ในการเกณฑ์การตัดสินต่างๆบอกว่าทุกอปทปลาทุกตัวนะครับ
คือสวยจริงๆค่ะ
สวยงามและจัดได้อย่างเต็มที่แต่มันจะต้องมีจุดจุดหนึ่งที่ว่าคำว่ากว่า
ถูกต้องค่ะ
สวยกว่าอะไรก็ ดูดีกว่าหน่อยนึงมันก็ตัดสินยากเข้าใจคณะกรรมการนะครับคืออย่างที่บอกไปนะครับ
ใช่ แต่จริงๆสวยหมดทุกไอ้นี่เลยจริงๆนะคะ
ถึงไม่ได้รางวัลแต่ท่านก็ได้มีส่วนร่วมใน
ถูกต้องค่ะ
การจัดงานกินปลาให้มีสีสันยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับ จากอบต.หัวไผ่นะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับประเภทหุ่นปลาโคมไฟและแฟนซีส่งเข้าประกวดหุ่นหุ่นปลากัดนะครับ
ค่ะ
อันดับต่อไปนะครับ จะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทหุ่นปลาโคมไฟและแฟนซีนะครับได้แก่ หุ่นปลาตะพัดส่งเข้าประกวดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลวิหารขาวนะครับจะได้รับเงินรางวัลจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ยินดีด้วยนะคะกองเชียร์ก็เยอะเหมือนกันค่ะ
เห็นไหมครับวันนี้ท่านนายกสาวสวยอีกเช่นกันนะครับ ก็มารับรางวัลเองนะครับเรียนเชิญด้านบนเวทีนะครับ ในส่วนของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับนายกอบทที่เป็นผู้หญิงทุกอบทสวยทุกคนนะครับ
ค่ะ สวยทุกคนค่ะ
ท่านนายกน้ำพริกหันมายิ้มเลยบอก สวยอยู่แล้ว
พูดดี
พูดดีพูดดีเดี๋ยวพาไปกินข้าวไข่เจียว
โอ้โห
นะครับกับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับหุ่นปลาตะพัดส่งเข้าประกวดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลวิหารขาวนะครับได้รับเงินรางวัลจำนวน
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ
โอ้กองเชียร์เยอะมากนะคะ
ขอเสียงกองเชียร์วิหารขาวหน่อยครับ
โอ้โห
โอ้โห
เป็นยังไงคะ
และรางวัลชนะเลิศ ประเภทหุ่นปลาโคมไฟและแฟนซี ในงานเทศกาลกินปลาในครั้งนี้นะครับได้แก่ หุ่นปลาชะโดส่งเข้าประกวดโดยเทศบาลตำบลขอนสมอครับจะได้รับเงินรางวัลจำนวน
โอ้โห
สองหมื่นห้าพัน บาท ขอเชิญผู้แทนนะครับจากเทศบาลตำบลขอนสมอนะครับ
ยินดีด้วยนะคะ กองเชียร์เยอะแน่นคับคั่งค่ะ
โอ้โหวันนี้ท่านนายกมาเองเลยนะครับ
ค่ะ
นายกบอกว่าไม่เสียแรงไม่เสียเที่ยว
ค่ะ
ที่นั่งรอลุ้นรางวัลนะครับ
และกองเชียร์ก็แน่นมากๆเลยค่ะ
แต่ส่วนอบทที่ไม่ได้รับรางวัลนะครับ ก็อย่าเสียใจนะครับถือว่าทุกท่านได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อย่างดีที่สุด
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นการประชาสัมพันธ์นะคะ
เป็นการ ครับได้ช่วยสร้างสีสันภายในงานนะครับให้มีความคึกคืน
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะครับรางวัลชนะเลิศประเภทหุ่นปลาโคมไฟและแฟนซีนะครับหุ่นปลาชะโดจากเทศบาลตำบลขอนสมอครับได้รับเงินรางวัลจำนวน สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
ชอบเสียงกองเชียร์มากเลยค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการถ่ายภาพนะครับจะขอถ่ายทีละประเภทนะครับ
ค่ะ
โดยจะขอถ่ายภาพเป็นประเภทที่หนึ่งก่อนนะครับประเภทแรกเป็นหุ่นปลาทำจากวัสดุธรรมชาติและวัสดุเหลือใช้นะครับ จะขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านนายอำเภอแล้วก็ผู้แทนภาคเอกชนนะครับ
ค่ะ
ขึ้นที่มาร่วมในงานนะครับขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันนะครับ
ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
จะขอถ่ายเป็นทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันนะครับ ขอเชิญหัวหน้าส่วนนะครับผู้แทนภาคเอกชนนะครับ ผู้แทนภาคประชาชนที่มาร่วมงานนะครับ รวมถึงหัวหน้าส่วนราชการและนายอำเภอทุกอำเภอที่มาร่วมงานนะครับ ขึ้นมาถ่ายภาพด้านบนร่วมกันนะครับ